สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับผมนะ Monkey-King Speaker นะครับผมนะเป็นรูปหงอคงนะครับผมนะ ก็ลักษณะนะครับผมนะตัวลำโพงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นรูปลิงนะครับหงอคงนี่ สีน้ำตาลตัดกับสีทองนะครับผมนะสวยงามมากเลยนะครับผมนะนี่ ตัวลำโพงอยู่ด้านหลังนะพวกปุ่มโหมดการใช้งานมีด้านหลังเลยนะครับ ฟัง FM ได้นะครับผมนะเสียบเมมเสียบ Flash Drive ได้นะครับผม นี่นะครับผมใช้อ่า Micro USB นะครับผมนะชาร์จนะครับ นี่ตัวลำโพงเป็นด้านหลังนะครับ ผมนะอยู่ด้านหลัง เอาไว้ตั้งไว้ที่บ้านติดไว้ที่รถนี่ก็แบบว่าสะดวกนะครับ ผมนะอันไม่ใหญ่มากนะครับ ผมนะสวยงามด้วยนะครับ ผมนะตั้งตั้งโชว์ไว้ที่โต๊ะทำงานที่บ้านท่านนะครับ ผมนะนี่ครับก็จะตัวนี้นะครับ ผมนะก็จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ ผมนะ หรือท่านใดสะดวกจะมาเดินทางมาดูที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับ ผมนะ นะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผมนะลำโพงบลูทูธรูปรูปหงอคงนะครับ ผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ